จากสายของคุณวินะฮะคุณวิปัจจุบันอายุ33ปีครับเรื่องราวเรื่องนี้ย้อนกลับไป20กว่าปีนู่นฮะแบบที่บ้านคนงานในจังหวัดกาญจนบุรีครับกับเรื่องที่มีชื่อว่ายายไม่ใช่ยายครับเหตุการณ์ทั้งหมดจะเป็นไงครับมาติดตามรับฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันดีกว่าครับสวัสดีครับคุณวิ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณวิได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ
ค่ะได้ยินชัดค่ะ
ชัดเจนนะคุณวิเสียงดูแหบๆนะไม่สบายป่ะ
อ๋อไม่ค่ะปกติดีค่ะ
ปกติดีแต่ไงรบกวนคุณวิเสียงดังกว่านี้นิดนึงนะ
ค่ะได้ค่ะ
โอเคครับวิตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนครับ
อืมแถวสะพานควายค่ะ
อยู่แถวสะพานควายนะครับแล้วติดตามรับฟังเดอะช็อคผ่านช่องทางไหนครับตอนนี้
อืม YouTube ค่ะ
YouTube ชัดเจนนะ
ค่ะ
งั้นเรามาว่าถึงเรื่องราวเรื่องนี้ดีกว่าแบบย้อนกลับไปนานมากวินะฮะ20กว่าปีนู่นน่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเหตุการณ์ที่มันไล่มาตั้งแต่เด็กอะค่ะแล้วก็เจอมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนะคะ มันเจอหลายเรื่องค่ะก็จะไล่ตั้งแต่เด็กมาก่อน
อ๋อเหรอ อ่ะได้ครับเหตุการณ์เป็นยังไงครับวิเชิญเลยครับ
ค่ะ ช่วงเมื่อ20กว่าปีนะคะที่วิจำได้ค่ะตอนนั้นน่าจะประมาณ8
อืม อือฮึ
ขวบ
ครับ
ค่ะพอดีทางบ้านนี้ค่ะเขาจะ
อืม
เน้นเขาจะทำนาเป็นหลักและทีนี้ทางบ้านนอกแถวอุบลนะคะเขาทำนาปีละครั้ง
ครับ
ค่ะเมื่อเสร็จจากหน้านานะคะ ทำนาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะแยกย้ายกันไปทำงานก่อสร้าง
อืม
งานโรงงานค่ะ ซึ่งทางครอบครัวของวีพ่อแม่วีอะค่ะเขาก็จะเลือกแบบไปเป็นคนงานตัดอ้อยที่จังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
ค่ะ ซึ่งจะมีเฒ่าแก่เข้ามาหา
อืม
คนงานผ่านนายหน้านะคะ
อืม
ค่ะโดยเอาเงินมาให้กู้ก่อนล่วงหน้าค่ะ
ครับ
ค่ะพอทางคุณ ทางพ่อกับแม่ของวิอะค่ะรับเงินก่อนพอถึงเวลาฤดูตัดอ้อยอะค่ะก็ต้องไปตัดใช้หนี้เขาอะค่ะ
ครับ
ค่ะ ทางในหมู่บ้านเราก็จะมีหลายครอบครัวเหมือนกันค่ะหลายครอบครัวเรือนเหมือนกันที่จะไปตัดอ้อยกับเฒ่าแก่เนี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ ซึ่งตอนนั้นหนู8 ขวบอะค่ะ
อืม
แม่หนูด้วยความที่แกเป็นห่วงหนูอะค่ะไม่กล้าฝากหนูไว้กับทางญาติ
อืม
แกก็เลยต้องไป ลา ลาโรงเรียนกับคุณครูนะคะขอให้หนูไปตัดอ้อยกับแม่นะ
ครับ อืม
เพราะว่าระยะเวลาตัดอ้อยมันใช้เวลาแค่4 เดือน
อืม
ค่ะไม่นานค่ะครูก็โอเคผ่อนผันให้
อืม
ค่ะก็มีห่วงนิดๆกลัวหนูเรียนไม่ทันเพื่อนค่ะ
อืม ครับ
แต่มันก็จำเป็นนะคะเพราะว่าแม่หนูไม่กล้าปล่อยไว้
อือฮึ
ค่ะ หนูก็ไปเดินทางไปจังหวัดกาญกับพ่อกับแม่ค่ะ
อืม
ตอนนั้นไปก็ ตื่นเต้นนะคะเพราะว่า
อืม
เฒ่าแก่เขาค่อนข้างจะแบบ มีที่เยอะค่ะแล้วก็น่าจะรวยด้วยค่ะเพราะว่าแคมป์คนงานของเขาอะค่ะ
ครับ อืม
ลักษณะเหมือนสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะคือจะมี
อืมอืม
สี่แถวอะค่ะคือลักษณะหันหน้าเข้าหากันค่ะ
อือฮึ
ค่ะห้องแถวหนึ่งแถวจะมีอยู่ประมาณ10ห้องค่ะ
ครับ
คนงานก็เกือบเต็มทุกห้องเลยค่ะคือไม่ใช่แค่เฉพาะหมู่บ้านหนูที่ไปอะค่ะคือเขาหาคนงานหลายๆหมู่บ้านนะคะ
อืม อือฮึ
ค่ะประมาณว่าแบบต่างคนจะต่างสถานที่มาเจอกันนะคะ
ครับ
ค่ะ ไป2 วันแรกก็ยังไม่ได้ลงตัดอ้อยอะค่ะคือเถ้าแก่เขาจะพาไป
อืม
หาฟืนนะคะคือทำที่อยู่หรือแบบ
ครับ
เครื่องใช้พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็ไปหาฟืนมาไว้สำหรับทำ หุงต้มไว้ก่อทำกับข้าวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ หลังจากนั้นก็ ไปตัดอ้อยบางวันหนูก็ไปกับแม่กับพ่อหรือบางวันหนูก็หยุดแม่ก็พาหยุดนะคะก็ไม่ได้ไปก็จะมีพ่อพี่ชายอย่างเงี้ยค่ะไปกับ
ครับ อืม
กลุ่มอื่นค่ะ
<coughs> อือฮึ
ระหว่างที่อยู่มันก็จะมีเหตุการณ์แปลกๆเนื่องจากมันเป็นคนที่แบบเนื่องจากตรงที่หนูอยู่อะค่ะคือ คนจากหลายๆที่มาอยู่รวมกันมันก็ค่อนข้างจะวุ่นวายหน่อยอะค่ะ
ครับ
ค่ะบางคนเราก็รู้จักบางคนเราก็ไม่รู้จักอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเหตุการณ์แปลกๆคือ แบบผีเข้าคนบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มีเด็กอ่อนที่แบบคือเมียเขาอะค่ะคือเขาท้องแก่แล้วเขาไปคลอดที่
ครับ
แคมป์คนงานนะคะ ค่ะแล้วก็เลี้ยงลูกในแคมป์อะค่ะคือทีนี้ลูกเขาก็เกิดอยู่ดีๆก็ร้องขึ้นไม่มีสาเหตุนะคะ
อืม ครับ
คือเด็กไม่ได้เป็นไข้ไม่ได้เป็นอะไรอะค่ะคือร้องไม่มีสาเหตุ
อืมอืม <coughs> อืม
ทางพวกหนูทางภาคอีสานอะเขามีความเชื่อว่าลักษณะแบบเนี้ย
ครับ
มันเหมือนปอบกำลังจะกินเด็กอะค่ะ
อืม
แต่ทางเฒ่าแก่เขาไม่มีความเชื่อทางด้านนี้เขาก็บอกว่า
ครับ
เด็กอะ ไม่สบายต้องพาไปหาหมอนะ
อืม
แต่ทางพวกหนูทาง ผู้ใหญ่ทางบ้านหนูอะค่ะเขาก็จะแบบรักษาแบบชาวบ้านอะคือมีคาถาเป่าอะค่ะ
ครับ
ค่ะเฒ่าแก่ไม่ยอมค่ะก็เอาขึ้นรถกระบะ เด็กก็ไปเสียกลางทางอะค่ะคือไปไม่ถึงโรงพยาบาล
อืมอืม
ค่ะ ก็ เอาไปโรงพยาบาล ก็ช่วยอะไรไม่ได้ค่ะเพราะว่าเด็กเขาเสียชีวิตก่อนจะถึงโรงพยาบาลอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
ค่ะก็ ชันสูตรศพก็คือแบบไม่มีอะไรคือร่างกายไม่ได้แบบผิดปกติหรือว่าไม่มีไข้อะค่ะ
อืม
ค่ะก็ต้องเอากลับมาค่ะทางพ่อแม่เขาญาติเขาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เสียใจเขาก็ร้องไห้
อือฮึ
ค่ะ <coughs> ทีนี้ ตัวเขามันเขียวอะค่ะตัวเด็กอะค่ะมันเริ่มเขียวเป็นแบบเป็นจ้ำเป็นจ้ำอะค่ะ
อืม ครับ
ใช่ค่ะคือมันจะมา รอยมันจะเริ่มปรากฏขึ้น เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงอะค่ะทำไมรอยมันแบบมันขึ้นมันเขียวอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ค่ะ ทางผู้ใหญ่เขาก็บอกถ้าเชื่อพวกเราน่ะเด็กก็ไม่เสียหรอกคือถ้าลองแบบให้
ครับ
พวกเราแบบรักษากันเองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทางภาคอีสานนะคะคือ
อืม
มันจะมีบางคนแบบเขา เลี้ยงผีเลี้ยงของอย่างเงี้ยค่ะเขามีความเชื่อแบบเนี้ยค่ะ
ครับ อือฮึ
ค่ะเขาก็จะพอมีวิชาเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะแต่ด้วยความที่แบบเฒ่าแก่ไม่เชื่อค่ะมันก็เลย
อืม
ทำให้เด็กแบบไปเสียกลางทางเงี้ยค่ะไปไม่ถึงโรงพยาบาล
ครับ
ค่ะ มันก็มีเรื่องแบบนี้เรื่อยๆค่ะแล้วหนูก็รับรู้ตลอดเพราะว่าหนูก็อยู่ด้วยหนูก็เป็นเด็กตอนที่เขามุงดูเด็กอะหนูก็ตามแม่ไปดูค่ะสงสัยว่าเขามุงอะไรกัน
อืม อืม อืม
ค่ะ
เสียงอะไรอะครับโทษที
เสียงแฟนเปิดประตูค่ะ
อาโอเคๆๆอะฮะ
ค่ะโทษนะคะ ช่วงที่อยู่คือหนูก็มีอาการแปลกๆเหมือนคล้ายๆคนนอนละเมอค่ะ
อืม
ค่ะซึ่งหนูคิดไปเองแต่ว่า มารู้ภายหลังที่คุณแม่กับพ่อเล่าให้ฟังคือ หนูมีอาการแบบละเมอจะลุกออกจากห้องอะค่ะห้องแคมป์ของคนงาน
ครับ อือฮึ
ค่ะแล้วทีนี้มันดึกแล้วแม่ก็เลยจะกล่อมหนูนอนแต่หนูอะ
อืม
ลักษณะแบบเสียงแข็งใส่แม่นะคะคือสะบัดแขนออกค่ะ
อือฮึ อืม
สะบัดแขนออกแล้วก็ตะคอกใส่แม่เป็นเสียงคนแก่ค่ะ
ครับ
ค่ะซึ่งไม่ใช่เสียงหนูเอง
อืม
ค่ะ แล้วก็ สักพักคือหนูรู้สึกตัวหนูมันเปียกหนูคิดหนูในตัวหนูหนูเข้าใจว่าหนูฉี่รดที่นอน
อือฮึ
ค่ะเพราะว่ามันเปียกหมดอะค่ะทั้งกางเกงเสื้ออย่างเงี้ยค่ะคือมันนอนไม่ได้
อืม
ค่ะหนูก็งัวเงียลุกขึ้นมาหนูก็ร้องไห้
ครับ
บอกมันเปียกเปียกนอนไม่ได้ไม่ได้
อืม
คำแรกที่หนูได้ยินนะคะ พ่อเขาพูดกับแม่บอกรู้สึกตัวแล้ว
อือฮึ
รู้สึกตัวแล้วไม่เป็นไรแล้ว
ครับ
ก็เห็นขันน้ำมนต์นะคะแล้วก็ฝ้ายผูกแขนหนูอะค่ะ
อืมๆ
ค่ะ แม่ก็ยังไม่ได้พูดอะไรก็เอาเปลี่ยนชุดให้นอนเลยให้ลูกนอนเลยแม่ก็เปลี่ยนชุดหนูก็นอนต่อก็ไม่ได้สนใจอะไร
ครับ
ค่ะตื่นเช้ามาเขาก็เล่าสู่กันฟังว่า เมื่อคืนน่ะหนูละเมอจะออกนอกบ้าน
อืม อืม
ค่ะจะออกนอกห้องอะค่ะ
ครับ
ค่ะซึ่งหนูอะ ด่าแม่ตะคอกแม่ไปเป็นเสียงคนแก่ไม่ใช่เสียงหนูเองอะค่ะ
อื้อฮือ
บอกมึงจะมาจับกูทำไมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ค่ะ แบบแล้วก็แบบด่าแม่หนูไปแบบเป็นชื่อแม่หนูเลยนะเหมือนเขารู้ชื่อแม่หนูค่ะเขาด่าไปค่ะ
อืมๆๆ
ใช่ค่ะแม่หนูเขาก็เล่าให้ฟังกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วคนอื่นเขาบอกว่าทำไมไม่มาปลุกอ่ะจะได้มาดูช่วยแม่หนูบอกว่าโอ้เด็กน้อยแรงมันจะเยอะขนาดไหน
อืม
เนี่ยพ่อเขาก็พอมีความรู้อยู่อะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะก็เลยไม่ได้วุ่นวายในคืนนั้นนะคะก็ หนูก็รู้สึกตัวดีพอดีอะค่ะ
อืม
ค่ะด้วยความที่เราเป็นเด็กเราคิดว่าเราฉี่รดที่นอนแต่เราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่แม่เขาก็เล่าให้ฟังค่ะ
<clears throat> อืม
ก็เหตุการณ์ก็ไม่มีอะไรค่ะก็ ทำงานอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ไปตัดอ้อยก็ไปกับแม่อย่างเงี้ยค่ะก็อยู่เงี้ยจน เดือนนั้นไม่แน่ใจว่าเป็นตรุษจีนเทศกาลตรุษจีน
ครับ
ค่ะเถ้าแก่เขาก็ได้ หยุดงานให้ 2 วันค่ะก็เป็นวันไหว้ค่ะแล้วก็วันเที่ยวค่ะ
อืม อือฮึ
วันนั้นเขาก็เลี้ยงคนงานในแคมป์อะค่ะ
ครับ
คือกับข้าวเยอะของไหว้อะไรก็เยอะค่ะขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเขาก็มาประชุมบอกค่ะเดี๋ยวว่าในตัวเมือง ของกาญจนบุรีอะค่ะ
อืม
ค่ะ ท่าเรือนะคะเขาจัดงานศาลเจ้านะคะที่เขาจะเอาคูปองไปโยนเป็นเบอร์พวก
อืม
ข้าวสารนะคะเหมือนคนรวยเขาไปทำบุญโยนให้คนจนไปค่ะ
เหมือนเทกระจาดงานเทกระจาดอารมณ์ประมาณนั้นอืมอืม
ใช่ใช่ค่ะหนูไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรแต่หนูจำได้
ครับ
ว่าเถ้าแก่เขาจะพาไปงานนี้
อืม
ใช่ค่ะหนูก็ร้องไห้ตามไปด้วยค่ะคืออยากไปแต่แม่ไม่ให้ไปด้วยความที่ว่าหนูเป็นเด็ก
อืม ครับ
แต่หนูน่ะเป็นเด็กหนูก็อยากเที่ยวคือเห็นผู้ใหญ่ไปก็อยากไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับ
ค่ะซึ่งก็จะมีผู้กลุ่มผู้ชายที่เป็นคนงานค่ะพ่อหนูพี่ชายหนูก็ไป
อืม อืม
ค่ะเพื่อจะไปแย่งนะคูปองนะเพื่อจะไปแลกเอาของรางวัลกับเขาอะค่ะ
ครับ
ค่ะ สรุปคือหนูก็ไม่ได้ไปก็อยู่แคมป์กับแม่
อือฮึ อืม
คือผู้หญิงคนแก่เนี่ยค่ะเด็กรุ่นคราวเดียวกันกับหนูเนี่ยก็มีคือก็อยู่เฝ้าแคมป์กันค่ะ
ครับ อืม
วันนั้นของกินมันเยอะของไหว้เยอะค่ะแม่ก็
อือฮึ
มีมะละกอ ค่ะก็ตำส้มตำค่ะ
อืม
ตำสองโคกค่ะคือตำเยอะเลยเหมือนเผื่อหลายคน
ครับ
ค่ะแกก็ตำเทใส่ถาดใหญ่เลยค่ะแกก็เรียกแบบเพื่อนข้างๆห้องอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อืม
คนนู้นเนี่ยให้มานั่งรวมกินด้วยกันค่ะ
ครับ
ค่ะหนูก็ชอบกินส้มตำเหมือนกันตอนนั้น
อืม
ค่ะ แม่ก็เลยวานหนูบอกเหลือยายอีกคนนึงนี่ แม่วานหน่อยดิไปเรียกยายให้แม่หน่อย
ครับ
ค่ะซึ่งแกไม่ได้อยู่ห้องแถวเดียวกันกับหนูค่ะ หนูขออธิบายก่อนว่า ลักษณะห้องแถวมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ
อืม
ซึ่งแต่ละแถวมันจะหันหน้าเข้าหากันแล้วจะเป็นลานกว้างๆตรงกลางสำหรับเตะตะกร้อ ทำกิจกรรมเตะตะกร้อเตะฟุตบอลอะไรเงี้ยสำหรับคนงานแบบ ไว้แบบคลายเครียดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ ทีนี้ห้องคุณยายก็จะอยู่อีกฟากหนึ่งอะค่ะ
อือฮึ
โดยจะมีค่ะโดยจะมีเป็นกองฟืนวางไว้ตรงกลางอะค่ะเพราะว่า
อืมอืม
กองฟืนเขาจะแบบกองใหญ่มากอะค่ะ
ครับ
เหมือนแบบวันนั้นอะก่อนที่จะ เริ่มตัดอ้อยนะคะเขาเอารถ10 ล้อไป2 คันนะคะไปเผาเพื่อไปเอาคือกักตุนฟืนให้ได้ที่สุดให้มันสามารถใช้ให้ได้ถึง4 เดือนนะคะ
อืม
เพื่อเป็นการแบบประหยัดค่าใช้จ่ายคนงาน
ครับ
ค่ะหนูก็เดินอ้อมกองฟืนไปอะค่ะเพื่อจะไปเรียกยาย ทีนี้พอไปถึงห้องยายห้องแกเปิดไว้นะคะ
อือฮึ
คือมองไปก็เห็นเตียงที่มันยกพื้นนะคะ
อืม
ยกระดับขึ้นจากดินนะคะ
ครับ
ค่ะ ลักษณะแกกางมุ้งไว้แกไม่เก็บมุ้งแกเปิดประตูไว้แล้วแกนุ่งผ้าถุงอะค่ะ
อืม ครับ
ค่ะแกก็นั่งพับผ้าโดยหันหลังให้หนู
อืม
แกก็นั่งก้มพับผ้าหนูก็ยืน ไม่ได้ห่างประตูมากแต่ไม่ได้เข้าไป
ครับ
คิดว่ายืนตรงนี้แกคงได้ยินที่หนูเรียกค่ะ
อือฮึ
หนูก็เลยเรียกแกออกไป ยายยาย แม่ใช้หนูให้มาเรียกไปกินส้มตำยาย
อืมอืม
หนูเรียกแค่นี้ค่ะหนูก็วิ่งกลับไปคือห่วงกินส้มตำนะคะ
ครับ ครับ
กลัวตัวเองไม่ได้กินส้มตำก็วิ่งกลับไป
อืม
ก็ไปหยิบส้มตำกินได้2 คำ
อือฮึ
แม่ก็ถาม แม่ใช้ไปเรียกยายเนี่ยยายเขาได้ยินไหมบอกหนูเรียกแล้วยายเขาไม่คุยกับหนู หนูก็บอกแม่ไปอย่างนั้นแม่บอก
อืม
กลับไปเรียกใหม่เลย
ครับ
บอกกลัวแต่ไม่ได้กินส้มตำอย่างเงี้ยแม่ก็บ่นหนูค่ะ
<clears throat> อืม อืม
หนูก็เดินกลับมาหงุดหงิดแบบ กำลังจะได้กินอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อือฮึอือฮึ
ค่ะก็เดินมาแบบหงุดหงิดหัวเสียหน่อยๆก็ด้วยความที่เป็นเด็กค่ะห่วงกิน
ครับ
ค่ะก็เดินกลับมาใหม่ ก็มาเห็นแกนั่งอยู่ท่าเดิมอะค่ะ
ท่าเดิมเหมือนเดิมอืม
นั่ง เหมือนเดิมค่ะแกไม่คุยกับหนูเลยนะคะคือหนูก็ไม่ได้เรียกเบานะคือหนูตะโกนดังเลยนะ
อืม อืม
แกก็ยังนั่งท่าเดิมคือหันหลังให้หนู
ครับ
ก้มพับผ้าค่ะ
อืม
มุ้งก็ไม่ได้เก็บมุ้งห้องแกก็กางอยู่แบบนั้น
อืม
ค่ะ หนูก็ เริ่มแบบเริ่มฉุนละ
อืมอืมอืม
ค่ะ เริ่มฉุนแล้วแบบทำไมเรียกตั้งดังรอบแรกอะเรียกดังทำไมไม่ยินไม่คุยกับหูตึงหรือเปล่าเนี่ยก็แอบคิดในใจ
ครับ
ค่ะ ก็เลยยายก็เรียกออกไปดังๆเขาว่ายายยายได้ยินหนูไหมเนี่ยยาย
อืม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 
ไม่ให้มาเรียกไปกินส้มตำอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แกก็ไม่คุยกับหนู
อือฮึ
คือจังหวะที่หนูเรียกแกนะคะ
อืม
มีเสียงขานรับกลับมาค่ะ
เสียงขานรับ
เป็นเสี
ยังไง
ยงของคุณยายเลยค่ะ
อา
คือแบบ อะไรไอ้ตัวเล็กอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าวเหรอพูดกับเราแบบนั้นนะเหมือนพูดกับเรานะอา
พูดกับหนูเลยค่ะคือซึ่งถัดไปจากห้องแถวสุดห้องแถวยายอะค่ะ
เออ อืม
มันจะเป็นแท้งน้ำรวมเป็นแท้งน้ำแบบโล่งๆอะค่ะ
อาๆๆๆ
คือสำหรับไว้อาบน้ำซักผ้าคืออาบน้ำซักผ้าก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะตอนเย็นเลิกงาน
ครับ
คนงานเด็กคือเขาจะอาบน้ำรวมกันนุ่งผ้าถุงซักผ้าอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
อืมอืม อืมอืม
ค่ะ คุณยายเขานุ่งผ้าถุงตัวเดิมค่ะเขายืนอยู่ตรงแท่งน้ำอะค่ะเขาเหมือนเดินพ้น ขอบกำแพงแคมป์นิดนึงอะค่ะ
อือฮึ
ให้เห็นกับครึ่งตัวแล้วอะค่ะ เขาร้องมาหนูก็หันไปตามเสียง
อืม
ค่ะก็ยืนเท้าสะเอวแล้วก็บอกเรียกอะไรตัวเล็กเรียกอะไรยายซักผ้าอยู่
เออ ครับ
ค่ะ หนูพอหนูหันไปตามเสียงที่ยายเรียกเอ้า
เออ
ยายคนนู้นซักผ้าเอ้าแล้วคนนี้อ่ะ นั่งพับผ้าอยู่ในมุ้งอ่ะคือหนูก็หันกลับมองยายที่นั่งอยู่ในห้องอะค่ะแล้วก็ไปมองยายที่ยืนอยู่ตรงแบบลานโล่งๆเลยค่ะลานซักผ้าโล่งๆเลยค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วหนูก็ร้อง
อืม
ร้องคือหนูกลัวค่ะหนูไม่เข้าใจว่าทำไมยายมีสองคนมันคืออะไร
อืมอืม
หนูก็นั่งร้องไห้หนูก็ร้องลงอะค่ะแล้วหนูก็เอามือชี้ไปที่ห้องยายหนูก็หลับตาร้องร้อง
เออเออเออ ครับ
พอลืมตาอีกทีคือในห้องมันไม่มีอะไรแล้วค่ะมันโล่ง
อ๋อเหรอยายก็ไม่อยู่หายไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะยายที่อยู่ในห้องคือไม่มีค่ะคือหายไปเลยเป็นห้องเปล่าๆค่ะ
เออเออ เออ
แล้ว ยายตัวจริงที่แกซักเสื้อผ้าอยู่นะคะด้วยความที่แกตกใจว่าหนูเป็นอะไรทำไมอยู่ดีหนูก็นั่งลงกับพื้นแล้วแบบร้องไห้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
แกก็วิ่งมาหาหนูอะค่ะ
ครับ
ค่ะแกก็บอกว่ามึงเป็นอะไรตัวเล็กมึงเป็นอะไรคะเขาบอกเรียกชื่อแม่หนูอะค่ะ
อืม
บอกว่ามาดูดิลูกมึงเป็นอะไรเนี่ยร้องชักงออยู่เนี่ย
อืม
แม่หนูก็วิ่งมาดูคนที่กินส้มตำก็ไม่กินแล้วค่ะก็วิ่งมาดูหนู
อืมอืม
หนูก็ได้แต่ชี้ไปที่ห้องยายอะค่ะ
ครับ
ชี้บอกยาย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 อยู่ตรงนั้นยายอยู่ตรงนั้นนะคะ
อืม อืมอืม
ค่ะ จนแบบ ตอบอะไรดีแล้วอะค่ะจนแบบหนูรู้สึกว่า ความกลัวมันลดลงแล้วค่ะ
ครับ
ถึงจะแบบ พูดได้ว่าหนูเห็นยายมีสองคน ค่ะคือคนแรกอะนั่งอยู่ในห้องยายบอก
เออ
เหลวไหลตอนไปไหนยายปิดประตูไว้อะค่ะคือยายไม่ได้เปิดประตู
อืมอืม ครับ
แต่ตอนที่ยายวิ่งกลับมาน่ะ
อือฮึ
ประตูมันเปิดแง้มไว้เลยค่ะคือเปิดแบบ
ครับ
ยายก็เข้าใจว่าหนูเป็นคนไปเปิดหนูบอกว่าหนูไม่ได้เปิดยายนะนั่งพับผ้าอยู่
อืม
อย่างเงี้ยค่ะคือก็โต้เถียงยายเขาบอกว่า โอ้เขาบอกเดี๋ยวตามึงกลับมาต้องบอกตามึงแล้วแหละ
ครับ
ค่ะซึ่งหนูขอบอกก่อนว่าตากับยายนั่นคือหนูไม่ได้รู้จักเขาอะค่ะคือเหมือนแบบ
อ้อ
มาจากต่างที่แล้วมาเจอกันนะคะแต่ เหมือนว่า เราก็แบบนับถือเขาเป็นยายคนหนึ่งเพราะเขาแบบอายุเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกยายเรียกลุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ
ค่ะเขาก็พูดกับแม่หนูอะค่ะว่าอ๋อเดี๋ยวตามันกลับมาจะบอกตา
ครับ
ค่ะประมาณแบบบอกไหว้ของเขาอะค่ะบอกของบอกอะไรเขาหรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจ
อือฮึ
ค่ะก็ทำพอตาพ่อกลับมาอะไรเงี้ยเขาก็ทำการผูกแขนหนูอะค่ะ
อือฮึ
ผูกแขนแล้วเขาก็ทำพิธีแต่งขันห้าอะไรของเขาไม่รู้แต่งขันอะไรของเขาเขาก็นั่ง ตอนนั้นหนูก็มาดูเหมือนกันตาเขาก็นั่งแบบเหมือนแบบพูดอะไรแบบพึมพำพึมพำเหมือนอะไรไล่คาถาอะไรเขาในห้องเขาอะค่ะ
ครับ
คนเขาก็มาดูคนก็ ผู้ใหญ่ก็มาถามหนูใหญ่แล้วว่า เจอจริงๆเหรอมึงเห็นยายมีสองคนจริงๆเหรอแบบคนเขาก็อยากรู้อะค่ะว่าหนูเจอจริงๆเหรออย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ <coughs>
ใช่ค่ะหนูก็บอกหนูเจอจริงๆบอกยายอย่านั่งพับผ้าหันหลังให้หนู
อืม
ไม่คุยกับหนูด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ก็คือเหมือนคนปกติเลยค่ะคือไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยค่ะ แค่หนูช็อกที่ว่าหนูกลัวทำไมยายมีสองคนนะคะ
อืม อาๆเออๆ
พอหันมามองอีกทีก็เอายายคนนี้ไม่อยู่ห้องแล้วอะค่ะ
ครับ
เจอแต่ยายที่แบบซักผ้าอยู่ตรงนู้นนะคะ
<coughs> อืม
ใช่ค่ะอันนี้ก็ เป็นเรื่องที่หนูเจอมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ ใช่มันไม่แน่ใจว่าน่ากลัวหรือเปล่าเพราะว่าที่หนูเจอมาคือ
โอ้ มัน
หนูไม่เคยเจอแบบหน้าแบบเป็นเละๆเป็นคอขาดเหมือนคนอื่นเขาอะหนูเจอลักษณะคนแบบเนี้ยเลยค่ะ
อืม ครับนะถามว่าน่ากลัวไหมถ้าย้อนกลับไปตอนสมัยตอนที่เราเป็นเด็กนะฮะวิ น่ากลัวหมดเลยครับนะฮะแล้วก็ถือว่าแปลกด้วยกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะฮะเชื่อว่าเฮ้ย
ค่ะ
ยาย ยายสองคนอะนะฮะกับสิ่งที่เราเจออะนะครับซึ่งเอาจริงๆนะตอนนั้นเนี่ยเราจะไปหาคำตอบไปหาที่มาที่ไปของทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เดาว่าคงจะหาไม่ได้หรอกนะคุยเรื่องนี้ให้พ่อแม่ฟังไหมเนี่ยหนูเห็นยายแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยตามภาษาวัยเด็ก
ใช่ค่ะ คือ ใช่ค่ะ อ๋อ
งอแง
อ่า ใช่ค่ะก็ตอนที่หนูร้องนะแม่ก็วิ่งมาดูอะค่ะ
อืมแล้วแม่ว่ายังไง
ใช่ค่ะ แม่เขาก็รู้อยู่แล้วเขาก็บอกว่าอ๋อสงสัยแบบผีอะไรที่เขาเลี้ยงแหละที่มากับเนี่ยแหละเพราะว่าคนบ้านนอกอะไม่รู้เขาเล่นอะไรกันมั่งอะค่ะ
อืม อืม
เพราะว่ามันไม่เหมือนสมัยนี้อะค่ะคือบ้านนอกแบบเวลาเขาถืออะไรเขาจะแบบเขาจะเคร่งมากอะพวกที่แบบมีวิชาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อืม
ใช่
อะฮะ
ก็นั่นแหละค่ะก็น่าตอนนั้นน่าจะเป็นแบบประสบการณ์ครั้งแรกที่แบบเจอวิญญาณที่แบบเป็นรูปร่างที่เป็นเหมือนคนเลยอะค่ะ
ครับครับ
แบบ เหมือนยายเลยอะค่ะคือแบบ ต่างกันแค่ว่าอยู่ดีๆก็หายฟุบไปอะค่ะทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็ นั่งพับผ้าเป็นคนปกติเลยคือหนูไม่ได้คิดว่านั่นน่ะที่หนูเห็นคือผีอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม นะฮะเออน่ากลัวแปลก แปลกมากครับเรื่องราวเรื่องนี้นะนั่นคือทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับวิกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นคือเรื่องราวตอนเด็กๆแต่วิตอนที่ก่อนเราจะเริ่มต้นเรื่องนี้กันวิได้มีการเกริ่นออกตัวมาก่อนแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องทั้งหมดเนี่ยวิมันดูเหมือนมันต่อเนื่องยาวมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะตอน
เออนะฮะ
คือมันเจอเยอะมาก
อืม
คือหนูไม่ได้แบบไม่ได้แบบต้องการเจอคือมันจะมีเหตุการณ์มาให้เจอเรื่อยๆโดยบังเอิญนะคะ
ครับ อ๋อเหรองั้นเดี๋ยวเอาไอ้เรื่องของความบังเอิญที่ว่ากับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวคราวหน้าเราเอาทั้งหมดเนี่ยมาเล่ากันให้ฟังกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ได้เลยได้เลยนะวันนี้เอาประมาณนี้ก่อนแล้วสำหรับเรื่องราวทั้งหมดเนาะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคขอบพระคุณมากวินะสำหรับเรื่องนี้นะฮะแปลกดีแปลกดีนะครับนะสนุกสนานมากขอบพระคุณมากไว้คราวหน้าเจอกันนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะยินดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับอือฮึ
ค่ะสวัสดีค่ะ